สวัสดีครับ สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถครอบครัวราคาประหยัดอีกหนึ่งคันนะครับผมมานำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันเลยดีกว่านะครับผมนี่เจ้า ISUZU MU-7 นะครับคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เครื่องดีเซล 3.0 นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมมากๆเลยนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับเป็นรถปี 2010 นะครับราคาเปิดขายของเราอยู่เพียงแค่ 379,000 บาทนะครับลูกค้านี่ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดนะครับผมผ่อนอยู่งวดเพียงแค่ 7,500 บาทนะครับลูกค้านี่คันนี้ฟรีดาวน์ด้วยครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับโคตรเดิมโคตรสวยนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับชุดแต่งมีให้รอบคันด้วยนะครับลูกค้าคันนี้มาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดคันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่คันนี้นะครับ ISUZU MU-7 นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2010 นะครับเป็นโฉม Super Platinum นะครับลูกค้านี่เครื่องดีเซลเดิมๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับลูกค้าคันนี้ไฟหน้าบอกเลยว่าใสกิ๊บนะครับเดิมๆรถไม่เคยเปลี่ยนไฟหน้านะครับคันนี้ ไฟตัดหมอกสเกิร์ตให้รอบคันนะครับนี่กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้แล้วก็คันนี้นะครับผมได้เป็นสีเทาด้วยครับลูกค้านี่สีเทาควันบุหรี่นะครับโคตรสวยนะครับบอกเลยว่าตัวจริงสวยมากๆครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถนะครับคันนี้นะครับผมมีล้อแม็ก ล้อแม็ก เป็นตัวของ m ิ X นะครับลูกค้านี่ตัวนี้ก็ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับยางกู๊ดเยียร์ ขอบ 18 นะครับลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าใช้งานยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับขึ้นชื่อในเรื่องช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับลูกค้าขับทางไกลไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเดินดูรอบๆตัวรถนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับคันนี้เดิมทุกจุดนะครับสีสวยงามนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าคันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับผมด้านท้ายก็บอกเลยว่าโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับลูกค้า สภาพเดิมทุกจุดนะครับสเกิร์ตให้รอบคันนะครับท่อเดิมๆมีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยด้วยครับคันนี้สวยใสมากๆเลยครับมาเปิดดูด้านท้ายนะครับคันนี้นี่ภายในนะครับผมเป็นสีเบจนะครับลูกค้าก็แบบบอกไว้เลยนะครับว่าสะอาดเนียนตามากๆนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังทุกจุดนะครับลูกค้า ภายในบอกไว้เลยว่าสวยใสนะครับเดิมๆไม่มีร่องรอย การแบบชำรุดอะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับลูกค้า คันนี้นะครับเหมาะเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับลูกค้าราคาประหยัดนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม ISUZU MU-7 นะครับลูกค้า 379,000 บาทไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับผมไปครับผมมาต่อที่ภายในกันนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าพวงมาลัย power มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงระบบ touch screen นะครับลูกค้า บอกไว้เลยนะครับว่า เดิมๆทุกจุดนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ สวยใสสะอาดเนียนตามากๆนะครับ ภายในก็เป็นลายไม้แบบนี้ติดตั้งมาจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าเกียร์ออโต้คันนี้มีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้านี่เป็นไงครับกล้องหลังของเรานะครับ ก็สะดวกสบายเวลาถอยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมก็มีจอให้ด้วยครับ มีจอท้ายให้ด้วยครับนี่แอร์หลังอะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ลูกค้า นี่สภาพนะครับบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับคันนี้มาเปิดดูด้านในนะครับ ก็ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ ผมพวงมาลัยก็ ยังเนียนๆนะครับคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 210,000 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าไมล์แท้แน่นอน 100% นะครับคันนี้เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับ ดูครับนี่ ดูจากพรมนะครับนี่ดูเดิมๆจากศูนย์นะครับ ลูกค้าดูรถ10 กว่าปีนะครับ ยังอยู่ในสภาพแบบสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ บอกไว้เลยว่า ให้ความเดิมไป 100% เลยนะครับคันนี้ใครได้ไปนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ว่ามันสวยมันเดิมแค่ไหนนะครับไปครับผมมาต่อที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ผมห้องเครื่องคันนี้นะครับ ผมเป็นเครื่อง 3.0 นะครับ VGS Turbo นะครับลูกค้าคันนี้เครื่องรหัสนี้ผมบอกเลยว่าโคตรทนนะครับ ลูกค้าแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ ผม รุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ ISUZU MU-7 คันนี้นะครับนี่มาดูถึงความเดิมนะครับ นี่ดูที่มาซูมดูใกล้ๆครับน็อตฝากระโปรงครับลูกค้าดูครับสภาพผมบอกเลยว่าไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ดู เดิมๆนะครับ นี่ดูจากแผ่นตรงนี้นะครับ ยังสภาพแบบยังคงความสวยงามมากๆเลยนะครับ ลูกค้าคานหน้านะครับ ไม่มีรอยน็อตแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแปะมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ของเหลวสายพานหน้าเครื่องเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคันนี้บอกไว้เลยว่าพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับนี่ ใครได้ไปนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลูกค้าบอกไว้เลยนะครับว่าลูกค้าเครดิตดีจัดได้ถึง 84 งวดนะครับ ผ่อนเพียงแค่ 7,500 บาท ออกรถ0 บาทด้วยนะครับ ลูกค้านี่ออกง่ายๆนะครับ เอกสารบัตรประชาชนใบเดียวรู้เรื่องทันทีนะครับ ผมถ้าใครอยากได้รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0984696699 นะครับ SOMYONG CARCENTER สาขาโนนหงทองนะครับยังไงก็ฝากเจ้า ISUZU MU-7 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ อยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ